โอเคครับเรามาชมกันต่อนะครับในตานี้ของ Researcher นะครับ Researcher ตอนนี้มีสีน้ำเงินครบแล้วนะครับ5ใบ Researcher ก็อยู่ตรงนี้พอดีนะครับก็จะ ทำการ รักษาก่อนนะครับ1 Action ที่1นะครับรักษาหมด3เม็ดนะครับ Action ที่2เดินมาที่ Bangkok นะครับ Action ที่3อันนี้ครบ5ใบแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ตรง Research Station นะครับ ก็ทิ้ง5ใบ ทิ้ง5ใบแล้วก็เลื่อน สีน้ำเงินลงมานะครับเรา รักษาได้แล้วขาดสีดำอย่างเดียวนะครับตอนนี้ นะครับ1 2 3แล้วนะครับ ต่อไปเป็น action ที่4 action ที่4เดินมาที่สีดำแล้วกันนะครับ4 action แล้วก็จั่ว2ใบนะครับ Epidemic แล้วนะครับ Epidemic เป็นใบสุดท้ายแล้วนะครับเพราะมี4ใบ ถ้าจะเล่นยากขึ้นก็5ใบหรือ6ใบนะครับ เหมือนเดิมนะครับ increase ก่อนนะครับ มาเป็น3เหมือน3อยู่นะครับตอนนี้3อยู่ แล้วก็หยิบใบล่าง เป็นคาราจีนะครับ หยิบ3ใบนะครับหยิบ3เม็ดนะครับ คาราจีอยู่ไหน คาราจีอยู่นี่นะครับ ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ และยังหายารักษาไม่เจอเหมือนกันครับตอนนี้ เพราะว่าสีดำยังรักษาไม่ได้นะครับ และตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอน intensify นะครับ โดยการหยิบโอ้โหค่อนข้างน้อย โอกาสเกิดซ้ำ4ใบนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็มาดูว่า เกิน7ใบไหมไม่เกินนะครับ มาต่อมาก็ infection เลยนะครับ3ใบ1ไทเป2คาราจีนะครับ ซึ่งการาจี outbreak นะครับ น่ากลัวมาก การาจีนะครับ outbreak เลื่อน outbreak มา1นะครับเป็น4วางไว้รอบๆการาจีนะครับ ที่ริยาด แบกแดด เตหะรานนะครับ เดลีนะครับ แล้วก็มุมไบนะครับ ซึ่งมุมไบ3เม็ดแล้วนะครับ ก็ outbreak ต่อนะครับ มามุมไบเสร็จ มาวางที่เชนไนนะครับ วางที่เชนไน วางที่การาจีแต่การาจีไม่นับนะครับเพราะว่าเป็นการ outbreak มาจากคาราจีนะครับ คือมันจะไม่ outbreak กลับไปที่เดิม นะครับแต่มันจะ outbreak มาที่นี่นะครับ แตกมาที่เดลีนะครับ แตกมาที่เดลี ก็เลื่อนมาที่6นะครับ ที่นี้ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ3เมตรหมดเลยครับ แล้วก็บน กองกลางเหลืออยู่แค่นิดเดียวนะครับตอนนี้ ใกล้ ความพ่ายแพ้มากขึ้นนะครับ กี่ใบแล้วครับตอนนี้2ใบครับ เหลืออีกใบหนึ่งนะครับ โตเกียวนะครับ3เมตรแล้วนะครับ ก็เลื่อนมาที่7แล้วก็โตเกียวแตกมาที่โซลนะครับ แตกมาที่โอซาก้า แล้วก็แตกมาที่ซานฟรานซิสโกนะครับ ตอนนี้ครบ3ใบยังครับครบ3ใบแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้มาอยู่ที่ Operation Expert นะครับ ชัยชนะเริ่มเลือนลางแล้วนะครับตอนนี้ จะเอาเบรกอีกไม่ได้แล้วนะครับเพราะจะมาที่หัวกะโหลกแล้วก็แพ้ทันทีนะครับ ตอนนี้ก็เดินนะครับไปไหนดี เดินมาที่นี่1นะครับ2นะครับ3 4นะครับ แบบนี้ก็ป้องกันการเอาเบรกได้บ้างนะครับมี2เม็ด เสร็จแล้วจั่ว2ใบนะครับ สีเหลืองกับสีแดงไม่ช่วยอะไรเลยครับ4 5 6 7 8ใบนะครับ สีแดงออกด้วยครับ ก็7ใบพอดีนะครับ แล้วก็ infection นะครับ ถ้าจะไม่รอดแน่ๆครับตอนนี้ 1 ไมอามี่ไม่มีอะไรนะครับเพราะรักกำจัดหมดแล้วนะครับ 2 โกกาตานะครับ เรียบร้อยครับ โกกาตา3 เมตรนะครับ Outbreak ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า หัวกะโหลกขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่า ทีมแพทย์ไม่สามารถกู้โลกจากการ ระบาดของเชื้อไวรัสได้นะครับ ก็ ขอจบ คลิปเพียงช่วงนี้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวคลิป ตอนหน้าผมจะมาสรุปให้ฟังอีกรอบนึงนะครับกับเกมนี้นะครับ